สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เครื่องซักผ้าที่บ้านมา น้ำไม่ไหลเข้านะครับตัวนี้ วันนี้ผมจะแก้ปัญหานะครับตัวนี้ เครื่องซักผ้ายี่ห้อซัมซุงจะมีปัญหา ถ้าน้ำไม่ไหลเข้าถังจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ วาล์วเปิดน้ำเข้าเครื่องตัวนี้ ตัวนี้เป็นสินค้าแบบ เป็นตัวสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับผมถ้าเป็นของยี่ห้อซัมซุงนะ มันจะเสียค่อนข้างบ่อย ใช้มาประมาณสักปีสองปีมันจะเสียนะครับ เขาจะเสียบ่อยมากตัวนี้ คืออาการของมันก็คือเวลาเราซักผ้าเราเปิด เปิดเสร็จแล้วเนี่ย เริ่มทำงานเนี่ย น้ำจะไม่ไหลเข้าถังนะ ตัวนี้น้ำจะไม่ไหลเข้าถัง ถ้าน้ำไม่ไหลเข้าถังนี่อันดับแรกคือข้อสังเกตเลยจะเป็นตัวที่วาล์วตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาบ่อยมากเลย สำหรับเครื่องซัมซุง คือปัญหาหลักๆของการน้ำไม่ไหลมานะครับวันนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ทางผมก็ได้สั่งซื้อเป็น ตัวนี้มาจากใน Lazada นะครับ ตัวนี้ เราสั่งมาแล้วของเรามาแล้ว วันนี้เราสั่งมาแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดู ตัวนี้ นี่ ตัวนี้มันจะมีแบบสองหัวนะครับ ตัวนี้จะมีแบบเครื่องซักผ้าถ้าใหญ่หน่อยจะมีสองหัวสามหัว แต่ของผมมันจะมีแบบหัวเดียวนะครับ ตัวนี้ รูเข้ารู รูเข้าหนึ่งรูรูออกหนึ่งรูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สั่งมาในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในแอป Lazada กัน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ตัวนี้ คือถ้าน้ำไม่ไหลเข้าเครื่องนี่สันนิษฐานได้เลยอันดับแรก ตัวนี้มีปัญหา นะครับผมอันดับแรก ส่วนมากจะไม่ซ่อมกันนะครับ ตัวนี้ส่วนมากจะไม่ซ่อมกัน ส่วนมากคือเสียก็เปลี่ยนไปเลยทิ้งไปเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนมากเราจะไม่ซ่อมกันนะครับ เป็นสินค้าที่แบบเสียแล้วเปลี่ยนเลย ราคา เก้าสิบเก้า บาทครับใน Lazada นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นของ Samsung นี่ เสีย ถ้าเสียก็คือน้ำไม่ไหลเข้าเครื่องก็จะเป็นตัวนี้เลย พอเริ่มทำงานมา วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือ เนี่ยถอดสายไฟตัวนี้ออก ถอดมาแล้วก็เอาวางออกนี้แล้วแล้วก็งัดขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้งัดขึ้นแบบนี้เลยนิดนึง นิดนึงแบบนี้ นะเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นแบบนี้เลยครับ งัดขึ้นแบบนี้เลย งัดขึ้นแบบนี้เลย เหมือนกันไหมครับ นะครับ เป็นงัดขึ้นแบบนี้เลย ตัวนี้จะเสียแล้วมันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เวลาเครื่องทำงานเขาก็จะสั่งให้ตัวนี้ ปล่อยน้ำไหลเข้าเครื่องใช่ไหมครับผม แต่ว่ามันเสียแล้ว เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทเองนะใน Lazada วิธีใส่ก็ง่ายๆครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ ตัวนี้ ใส่ก็คือ นะครับ จะมีรูช่องอยู่ คือสุบเข้าไปอย่างนี้เลย จะมีเข้าช่องมันนิดนึง อืมแค่นี้ครับผม ใส่แค่นี้ เสร็จ แค่นี้นะครับ นี่แค่นี้เลย ใส่กันง่ายๆแบบนี้เลยครับผม ถ้าตัวนี้ถ้าเราไปจ้างช่างก็ ตอนปีแรกๆที่ผมไปจ้างเขาทำนี่เฉพาะซื้ออะไรก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาท แล้วเขาก็เอาค่าแรงอีกประมาณครึ่งหนึ่งก็ประมาณตกประมาณเจ็ดร้อยนะครับ ตัวนี้ จ้างเขาก็ประมาณเจ็ดร้อยแต่ถ้าเขาให้เขามาดูที่บ้านก็อาจจะเป็นพันนะครับตัวนี้ แค่เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม ถ้าใครเครื่องซักผ้าซัมซุงเสียอยู่ก็ลองทำดูนะครับผม ตัวนี้เป็นของซัมซุงเลย จะมีปัญหาบ่อยนะครับ ใช้ไปใช้ไปก็จะเสียแล้วก็จะเปลี่ยนกัน เป็นระบบออโต้นะครับ ตัวนี้ วิธีใส่สายไฟก็ง่ายๆครับ ตัวนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ เสียบเข้าไปเลยครับสองสาย นะครับผมเรียบร้อยครับผมเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ วิธีใส่สายไฟก็คือง่ายๆคือถอดสายไฟตัวนี้ออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวเอาเทปพันกาวมาพันตัวนี้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูแล้วเราจะทดสอบเครื่องนะครับ ตัวนี้จะซ่อมง่ายมากและก็ประหยัด สำหรับพ่อบ้านที่อยากจะทำเองนะครับผมทำเองได้เลยนะครับผมลองสั่งดูใน Lazada นะครับ เก้าสิบเก้าบาทเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องไปจ้างช่างที่ไหนนะครับตัวนี้นี่ครับของเก่ามัน ครับผม เดี๋ยวผมพันเกลียวแป๊บหนึ่ง นะครับแป๊บเดียว เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราพันเกลียวเสร็จนะครับ เราก็จะมาหมุนเข้าเลยนะครับตัวนี้ หมุนเข้าเลยนะครับผมหมุนเข้าไปเลยแค่นี้ครับ หมุนเข้าไปแน่นๆเลยนะครับตัวนี้ อะไรที่ซ่อมเองได้ก็ซ่อมนะครับผม ตัวนี้ใครก็ซ่อมได้นะครับซ่อมง่ายมาก อ่ะแค่นี้ครับผมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวเปิดน้ำดู เปิดน้ำดูก่อน โอเค เช็คดูถ้าน้ำไม่หยดคือใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าน้ำไม่หยดจะใช้ได้เลย อืม เสียบปลั๊กกัน ครับผม แค่นี้ครับผมเสร็จแล้วนะครับผม แค่นี้นี่ของเก่าแล้วก็ ทิ้งได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมนะครับไปไปแกะดูก็ได้ ของเก่าก็ทิ้งได้เลยนะครับผม นี่ครับผม อืมเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดีกว่าครับว่าทำงานได้ไหมเมื่อกี้น้ำไม่ไหลนะครับตัวนี้ น้ำมันจะไม่ไหลออกตรงนี้นะครับแต่ผมเปลี่ยนแล้ว ผมเปลี่ยนวาล์วเปิดปิดน้ำเข้าไปแล้วนะครับตัวหนึ่งราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทไม่ต้องไปเสียเงินเกือบพันจ้างคนอื่นนะครับ จ้างช่างตัวนี้ถ้าเป็นยี่ห้อซัมซุงก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็น โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าครับ เปิดไป เปิดดู โอเคครับผมซักเร็วโอเคแล้วก็เริ่มเลยนะครับผม เห็นไหมครับน้ำไหลแล้ว แค่นี้ครับ น้ำไหลสะดวกเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ แค่นี้เราก็จะได้เครื่องซักผ้าเราก็จะทำงานแบบปกติเลยนะครับผม น้ำไหลปกติแล้วนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาแค่นี้ครับก่อนหน้านั้นน้ำจะไม่ไหลเข้านะครับ ในครับเป็นแค่ตัวเดียวนี่ครับผมตัวนี้นะครับ ราคาเปลี่ยนตัวนี้แค่ตัวเดียวครับเก้าสิบเก้าบาทสั่งใน Lazada Shopee มาก็ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปจ้างช่างมานะครับผม ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับขอบคุณสำหรับกดติดตามขอบคุณสำหรับกดถูกใจนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผม นี่ก็เป็นงานฝีมือช่างบ้านๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ